สุนารี
ขอบคุณเสียงปรบมือและเจ้าของรางวัลอีกครั้งหนึ่ง ชมการแสดงกันต่อ
เฮ้ย
มีแต่ต้องตัวไปค่ะคุณ
เฮ้ยหยุด
เฮ้ย คุณ เป็นใครมาจากไหนเนี่ย เสียมารยาทมากเลยนะครับนี่แฟนเขาจะจูจีกันอยู่ดีคุณมาขัดจังหวะแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ย
ช็อต feel มากเลย เสียมารยาทไปที่อื่นเลยครับคุณมาผิดแล้ว
ทำไมกูจะขัดไม่ได้วะ
ใช้ไม่ได้นะครับคุณอ่ะ
ก็ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ไม่มีมารยาท
เมียกู
เมียเลยเหรอ
จ้ะเมียจ๋า
ผัวค่ะ ผัว
มานี่เลย
โอ้
ยึด
ไอ้นั่นช็อกเลยเฮ้ย ไอ้ชุดสีทอง